ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปสั้นนะคะ การ pair มือถือกับรถ Mercedes CLE สามร้อย นะคะ ก่อนอื่น start รถก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้ปิด Auto Start Stop ก่อน โอเค จริงๆจะไม่ปิดก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเปิดบลูทูธในมือถือเราก่อนนะคะ แล้วที่มอนิเตอร์ของรถเราก็เปิดนะคะ เราจะเห็นว่ามีเมนูต่างๆให้นะคะ อันนี้มันวิ่งเข้าต่ออัตโนมัติ เพราะว่าเราเคยมีการเชื่อมต่อไว้แล้ว แต่กรณีคนที่ไม่มีการเชื่อมต่อมาก่อนนะคะ ขอเบาเสียงวิทยุก่อนนะคะ คนที่ยังไม่เคยเชื่อมต่อนะคะ ให้ไปที่โหมด Home นะคะ แล้วเราจะเห็นว่ามี phone อยู่นะคะ มี Navigator อย่ากดตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้เป็น Navigator ของรถนะคะ ให้เรากดปุ่มเชื่อมต่อก่อนนะคะ โดยการเปิดบลูทูธแล้วก็กดปุ่มเชื่อมต่อปุ่มนี้ ค่ะ หลังจากกดปุ่มเชื่อมต่อแล้วนะคะ ก็ให้กดปุ่ม CarPlay นะคะ พอกด CarPlay ปุ๊บ มันก็จะวิ่งเข้าไปที่แผนที่เลยนะคะ แล้วก็เราจะไปที่ไหนนะคะ เราก็สามารถ search ได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราจะไปที่ Pop Mart นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปใน map ของเราเลยนะคะว่า Pop Mart กด Direction นะคะ แล้วก็สามารถคลิก Go Start ไป Pop Mart ได้ เลย
Starting route to Pop Mart.
หรือถ้าจะฟังเพลงนะคะ ก็สามารถกดไปที่ YouTube ของเรานะคะ คีย์ชื่อเพลงที่เราอยากฟังนะคะ เพลงวัยรุ่น เพลงอะไรก็ได้นะคะ แล้วเราก็กดฟังได้เลยค่ะ ทีนี้ ก็เร่งเสียงนะคะ เพลงก็จะเล่นเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นระบบสัมผัสนะคะ โอเค